สวัสดีครับ อยู่กับเด็ดซีเฮดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องเข้าแปลงพริกของผมเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ แปลงพริกของผมก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ รุ่นเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่สอง รุ่นที่สามครับ รุ่นที่สี่รุ่นที่ห้านะครับ วันนี้ผมป้าพ่อแม่พี่น้อง มาหูจักวิธีเอาน้ำเข้า สวนพริกแปลงพริกติดปลูกในนาข้าวนะครับ แปลงพริกของผมนี่อยู่ในนาข้าวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็นำ นำน้ำนี่นะครับที่น้ำมาเป็นแปลงพริกนะครับ ผมก็ใช้วิธีเอาน้ำจากลำคลองมาครับน้ำจากลำคลองมา เอามาใส่เป็นไหนาไหนาให้ท่วมหลังแปลงพริกนี่เลยนะครับนี่ครับ นี่ท่วมนะครับใส่ให้ท่วมหลังแปลงพริกเลยครับ เอาใส่ตั้งแต่ไหแรกเลยครับ ระบาย หลังจากได้ท่วมแล้วนะครับเขาก็จะระบายไปไหที่สองไหที่สามไหที่สี่ไหที่ห้าต่อไปนะครับ วันนี้พื้นที่หกไร่นะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมฮื้อน้ำ สวนพริกแปลงพริกของผมตึงหมดเลยนะครับตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก ได้ฮื้อน้ำไปแล้วครับ รุ่นที่สองก็ฮื้อน้ำไปแล้วครับนี่รุ่นที่สามกำลังฮื้อนะครับ รุ่นสี่รุ่นห้าฮื้อไปแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นที่สามนี่ อยู่กลางลำคลองพอดีครับลำคลองอยู่กลางพอดีครับ ผมก็ต้องเอาไว้ฮื้อที่หลังนะครับ นี่ครับท่วมหลังแปลงที่นี่ครับผมแม่พี่น้องครับง่ายๆครับคนไหนที่บ่มีน้ำในในสระเออในลำคลอง ก็มีน้ำในสระก็สามารถ สูบขึ้นมาได้นะครับ สูบขึ้นมาได้ปั๊มขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับบางคนว่าเอ๊ะ แป๊บนี่มีไว้อย่างนะครับ แป๊บนี่ผมวางเพื่อ รอสถานการณ์เกิดว่าน้ำในลำคลองแห้งครับ ผมก็จะ ให้น้ำสวนพริกของผมโดยใจเทปน้ำปุ่งให้นะครับ เหมือนปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วน้ำลำคลองผมมีแล้วครับ ผมก็ใจเทปน้ำปุ่งให้สวนให้น้ำในสวนพริกของผมนะครับ แต่ปีนี้ผมก็ วางแผนไว้แล้วครับ วางแผนล่วงหน้านะครับ เกิดน้ำในลำคลองผมมีมาที่อีนะครับ ผมก็จะใจเทปน้ำปุ่ง ให้น้ำสวนพริกของผมนะครับ โดยใจ โดยใจปั๊มน้ำครับจากสระน้ำพูนนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับปั๊มมาหาตีนาที่สวนพริกนี่นะครับ ก็ใจเทปน้ำปุ่งผมไม่พี่น้องก็คอยติดตามนะครับ เวลาผมใจเทปน้ำปุ่งต่อจะได้ใจจะได้นะครับ มีวิธีจะได้นะครับแล้วน้ำปุ่งเป็นจะได้ใจเทปน้ำปุ่งยี่ห้ออะหยังรุ่นอะหยังนะครับก็คอยติดตามได้นะครับ ก็เสนอเป็นคลิปๆไปนะครับผมแม่พี่น้องครับกลัวผมแม่พี่น้องจะสับสนนะครับ คลิปนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมา คือน้ำสวนพริกนะครับน้ำสวนพริก นะครับ เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกทุกคนนะครับ คลิปนี้ดีมีสาระพ่อแม่พี่น้องก็ ช่วยแชร์ไปจิมครับช่วยแชร์ไปให้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะครับ บางคนอาจจะ บ่ได้มาดูโดยตรง บางคนอาจจะ ดูเกิดจากการแชร์ของเพื่อนเกษตรกรโดยตรงนะครับ ก็แชร์กันไปด้วยนะครับ การทำงานการเกษตรนะครับบ่มีที่สิ้นสุดครับเราก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีสาระดีๆอย่างผมก็จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเจอี้นะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันเน้อครับ บางทีคลิปอาจจะซ้ำกันนะครับเฮ้ยลงอย่างมันนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะบ่หันเตียนะครับ มาหันคลิปใหม่ก็มาดูคลิปใหม่ครับ ถ้าคนดูคลิปเก่ามันค้นหายากครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับพักกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ